Goal คืออะไร 1 เป้าหมายชีวิต 2 เป้าหมายการเป็นนักโหราศาสตร์นิยามคำว่า 1 ชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร 2 หน้าที่ของนักโหราศาสตร์ การพยากรณ์ตนเองคุณคือผู้คุมเกมชีวิต 3 แรงบันดาลใจการเป็นนักโหราศาสตร์ 4 อัตลักษณ์ของการเป็นนักโหราศาสตร์ความหมายของ Goal และพัฒนาการเชิงจิตวิทยาในบริบทของชีวิตและศาสตร์โหราศาสตร์บทคัดย่อบทความฉบับนี้มุ่งอธิบายความหมายของ Goal หรือเป้าหมาย ในกรอบคิดของจิตวิทยาพัฒนาการและจิตวิทยาแรงจูงใจ พร้อมทั้งวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างการตั้งเป้าหมายในชีวิตการตั้งเป้าหมายในฐานะนักโหราศาสตร์และบทบาทเชิงหน้าที่ของผู้ปฏิบัติศาสตร์นี้ในเชิงคุณค่าและอัตลักษณ์ทางวิชาชีพบทความยังเชื่อมโยงแนวคิด คุณคือผู้คุมเกมชีวิต กับกรอบคิดทางจิตวิทยาสมัยใหม่ โดยมองว่ามนุษย์มีบทบาทเป็นผู้กำกับเส้นทางชีวิตผ่านการเลือกการรับผิดชอบ และการกำกับตนเอง Self-Determination ประกอบด้วยการวิเคราะห์แรงบันดาลใจและอัตลักษณ์ของผู้ศึกษาศาสตร์โหราศาสตร์ภายใต้บริบทของการเรียนรู้ตนเอง และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับความหมายเชิงสัญลักษณ์ของจักรวาลหนึ่ง ความหมายของ Goal ในกรอบคิดทางจิตวิทยาในทางจิตวิทยา Goal คือโครงสร้างทางความคิด cognitive construct ที่ทำหน้าที่เป็นตัวกำกับพฤติกรรมมนุษย์อย่างเป็นระบบ โดยมีลักษณะเป็นตัวแทนทางจิต mental representation ของผลลัพธ์ที่บุคคลปรารถนาจะบรรลุการตั้งเป้าหมายจึงเกี่ยวข้องกับกระบวนการคิดการวางแผนและการจัดระบบตนเอง Self regulation ซึ่งเป็นปัจจัยหลักของการพัฒนาตนเองในทุกมิติของชีวิตภายใต้ทฤษฎี Goal Setting Theory ของลักและเลตัม 1990 เป้าหมายที่ชัดเจน Clear Goal และมีความท้าทายอย่างเหมาะสมจะช่วยเพิ่มแรงจูงใจภายใน intrinsic motivation และส่งเสริมประสิทธิภาพทางพฤติกรรม ดังนั้นการมี Goal ในชีวิตจึงเป็นตัวกำหนดทิศทางหลักของการเจริญเติบโตทั้งด้านอารมณ์สติปัญญาและคุณค่าทางจิตใจ 2 เป้าหมายชีวิต Life Goal ในฐานะกลไกความหมายชีวิตเป้าหมายชีวิตเป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งที่แฟรงเคิล 1963 เรียกว่าความหมายของการดำรงอยู่ meaning of existence โดยมองว่ามนุษย์จะรู้สึกมีคุณค่าเมื่อเข้าใจว่าตนเองกำลังใช้ชีวิตเพื่อสิ่งใดเป้าหมายชีวิตมี 3 โครงสร้างสำคัญคือมิติของอัตลักษณ์ identity dimension คนจะรู้ว่าตนเองเป็นใครผ่านสิ่งที่ตนเลือกทำมิติของทิศทาง directional dimension เป้าหมายทำหน้าที่เสมือนเข็มทิศในการตัดสินใจมิติของคุณค่า value dimension เป้าหมายชีวิตสะท้อนณสิ่งที่บุคคลเห็นว่าสำคัญเช่นความดีความสำเร็จหรือการช่วยเหลือผู้อื่นดังนั้นเป้าหมายชีวิตจึงเป็นกระบวนการกำหนดความหมายให้การมีชีวิตมากกว่าการแสวงหาผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว 3 เป้าหมายของการเป็นนักโหราศาสตร์ในเชิงวิชาการนักโหราศาสตร์ทำหน้าที่เป็นผู้ตีความระบบสัญลักษณ์ Symbolic Interpreter ของจักรวาลเพื่อนำข้อมูลเชิงรูปแบบ Pattern มาเทียบเคียงกับบริบทชีวิตมนุษย์แนวคิดนี้เข้ากันได้กับจิตวิทยาวิเคราะห์ของคาร์ล ยุงที่มองว่าโหราศาสตร์เป็นระบบภาษาเชิงสัญลักษณ์ซึ่งสะท้อนกระบวนการภายในจิตใจ Archetypes Synchronicity การมีเป้าหมายในฐานะนักโหราศาสตร์จึงประกอบด้วยมิติสำคัญดังนี้การแสวงหาความรู้ความจริงของชีวิตเพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์แรงขับความเชื่อและสัต กันยายนภาพการพัฒนาทักษะในการสะท้อนชีวิตผู้อื่นเป็นกระบวนการที่คล้ายกับการให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยา Counseling การใช้โหราศาสตร์เป็นเครื่องมือส่งเสริมสติรู้ตัว Self Awareness ซึ่งช่วยให้ทั้งตนเองและผู้อื่นเกิดการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งการเป็นผู้นำทางจิตใจ Psychological Guide ไม่ใช่ผู้กำหนดชะตาแต่เป็นผู้ให้กรอบคิดที่ช่วยให้ผู้มาปรึกษาเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ เป้าหมายของนักโหราศาสตร์จึงมีความเป็นวิชาชีพช่วยเหลือ Helping Profession ที่ผสานความรู้เชิงสัญลักษณ์เข้ากับทักษะทางจิตวิทยาอย่างเป็นระบบ 4. นิยามสำคัญเกี่ยวกับชีวิตและหน้าที่ของนักโหราศาสตร์ 4.1 ชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร ในกรอบจิตวิทยาเชิงพัฒนามนุษย์ชีวิตเกิดมาเพื่อแสวงหาและพัฒนาศักยภาพแท้จริง True Potential ของตนเองอิงตามแนวคิดของมอสโล 1968 ที่ว่ามนุษย์มีความต้องการขั้นสูงสุดคือ Self Actualization หรือ